หมอเติ้งคะถ้าเราไปทำจมูกแล้วถอดออกมันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหม
พูดจริงๆนะไม่เป็นเหมือนเดิมครับไม่มีวันกลับมาเป็นเหมือนเดิมเวลาเราใส่ซิลิโคนไปแล้วนะครับมันมีแรงตึงไม่ว่าจะเป็นตรงสันนะแล้วก็ตรงปลายปัญหาที่มากที่สุดสำหรับการใส่ซิลิโคนแล้วถอดออกแล้วจมูกจะผิดรูปไปคือปลายจมูกเนื้อมันก็จะหดซิลิโคนดันอยู่เป็นปี2ปี5ปีอะไรก็แล้วแต่ผิวหนังมันก็บางลงพอเราถอดซิลิโคนออกมันก็ทำให้มันผิดรูปไปไม่เหมือนเดิมยิ่งโดยเฉพาะถ้าคนผิวบางๆแล้วใส่ซิลิโคนพุ่งๆสูงๆเราถอดออกปุ๊บผิดรูปไปเยอะแต่ถ้าคนที่จมูกหนาๆอย่างหมอเงี้ยจมูกหนาๆอย่างเงี้ยจมูกเป็นจมูกชมพู่อย่างเงี้ยถ้าคุณใส่แล้วคุณดันมากๆมันก็อาจจะบางลงบ้างแต่มันอาจจะไม่ได้เห็นจากภายนอกมากนักว่ามันผิดรูปไปมากสุดท้ายแล้วทุกคนเปลี่ยนแปลงไปไหมหลังจากการที่เราถอดซิลิโคนออกเปลี่ยนแปลงไปครับเนื้อจมูกจะบางลงจมูกจะยุบลงปลายจมูกเนี่ยบุ๋ม
แล้วถ้าสมมติว่าทำจมูกไปเดือน2เดือนเราอยากเอาออกว่าแบบมันไม่เข้ากับหน้า
ก็อาจจะผิดรูปไปแต่ว่าอาจจะไม่ได้ผิดรูปมากไม่ถึงขั้นเกิดแผลเป็นที่รุนแรงมากนักในตอนที่เราเอาซิลิโคนไปดันปลายจมูกถ้าคุณยิ่งใส่ไปนานๆเนี่ยร่างกายเราจะสร้างแคปซูลมาหุ้มมันก็จะไปรั้งแล้วก็ทำให้จมูกบางยิ่งนานวันก็ยิ่งมีปัญหานานขึ้นแต่ถ้าคุณใส่แค่เดือน2เดือนมันก็ยังอาจจะยังไม่เกิดพังผืดตรงนั้นเวลาคุณเอาออกมันก็อาจจะทำให้จมูกคุณไม่ได้ผิดรูปมากนะครับ